สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มพามาชมห้องน้ำเก่าและห้องน้ำใหม่ของเรานะจ้า เราได้จ้างช่างมาทำจ้า ก็จะเปลี่ยนใหม่เกือบหมดเลยจ้าเพื่อนๆ ตามมาเลยจ้ามาชมกันเลยว่า เปลี่ยนอะไรบ้างจ้า และนี่ก็เป็นกระจกเก่าของเรานะจ้า ที่พี่รอนเขาโกนหนวดทุกเช้านะจ้า ก็เป็นวงกลมแบบนี้ ส่วนนี้ก็เป็นซิงค์ล้างมือแล้วก็ล้างหน้าได้นะจ้า นี่แหละจ้าพี่รอนก็ใช้น้ำเอามาโกนหนวดของเขาในนี้นะจ้า ก็จะเปลี่ยนใหม่จ้า ก็จะเปลี่ยนทั้งซิงค์แล้วก็ก๊อกน้ำด้วยจ้า เนี่ยจ้าก็เปลี่ยนเป็นก๊อกน้ำอันเดียวจ้ะ อันนี้มีสองอัน มีสองอันน้ำร้อนกับน้ำเย็นจ้ะ ก็เลยคิดว่าเปลี่ยนอันหนึ่งก็ดีจะได้ทำความสะอาดง่ายนะจ้า ส่วนนี้ก็เป็นราวตากผ้านะจ๊ะ ตากผ้าขนหนูนะจ๊ะ มีความร้อนเข้าไป เขาจะได้แห้งเร็วๆนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ก็ผ้าไอหมุนเวียนน้ำร้อนเข้าไปในนี้นะจ๊ะ ก็ทำให้เขาอุ่น แล้วก็เอาผ้าขนหนูเช็ดตัวแห้ง แล้วก็อุ่นดีด้วยจ้ะ เวลาเราอาบน้ำเสร็จแล้วนะจ๊ะ ส่วนนี้ก็เป็นอ่างอาบน้ำจ้ะ ก็จะเปลี่ยนจ้ะเพื่อนๆ ก็เอาออก อ่างอาบน้ำก็มีก็ใหญ่ดีเหมือนกันจ้า ก็มีก๊อกน้ำสองอันเช่นกัน ก็น้ำร้อนอันหนึ่ง แล้วก็น้ำเย็นอันหนึ่งจ้า ก็จะเอาออก ก็จะใส่ที่อาบน้ำแทนนะจ้า แล้วส่วนนี้ก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะจ้า แล้วก็จะเป็นเครื่องอาบน้ำด้วยจ้ะ ก็มีฝักบัวอาบน้ำก็จะเปลี่ยนใหม่นะจ้า และเขาก็มากันสองคนนะจ๊ะวันนี้ นี่แหละจ้ะ รถแวนสีดำๆที่อยู่ข้างหน้านั้นก็เป็นรถของเจ้านายนะจ๊ะ ส่วนคันสีขาวนี้ก็เป็นของลูกน้องนะจ๊ะ ก็มากันสองคน อยากจะชมตอนที่เสร็จแล้วจังเลยจ้าว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวลุ้นๆแล้วก็มาชมตอนที่เขาทำเสร็จแล้วเลยจ้า แล้วนี่ก็ผลงานใหม่ของเขาจ้า ก็มีกระเบื้องฝาผนังก็เปลี่ยนเป็นบางส่วนนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ก็ยังไม่ได้เอาชักโครกใส่เลยจ้า แล้วก็ซิงก็ยังไม่ได้ใส่ ตัวซิงก็เป็นแบบนี้จ้ะ พรุ่งนี้มาสองคน เห็นเขาบอกว่าจะเอาให้เสร็จเลยจ้า ก็มีตู้ใส่ของเนี่ยจ้ะ เขาก็ทำขึ้นมา ก็ดีหน่อยจ้ะ จะได้มีของใส่ มีตู้ใส่ของเยอะแยะเลยจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมกันนะจ้าว่าเป็นยังไง นี่จ้ะ ก็ถ่ายทำ ไม่ได้ถ่ายทำวันแรกให้ชมจ้ะ ก็ถ่ายทำวันที่ 4ให้ชมนะจ๊ะ เป็นแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมกันเลยจ้าว่าเป็นยังไง และเช้านี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ เขาก็มาถึงที่บ้านเราประมาณ9 โมงเช้าจ้ะ ก็เป็นแบบนี้ เนี่ยจ้ะ ก็จะทำให้เสร็จวันนี้ แล้วนี่ก็เป็นผ้าที่เขาเอาปูเดินไปเดินมานะจ๊ะ ก็ลงไปถึงข้างล่างนั่นนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ก็ทำไม่ให้พรมของเราเปื้อนนะจ๊ะ เดี๋ยวไปชมตอนอื่นๆกันเลยจ้า เห็นเขาบอกว่าวันศุกร์จะเสร็จแต่ไม่เสร็จจ้ะเพื่อนๆ เขาก็เลยกลับมาใหม่อีก เสาร์อาทิตย์เขาไม่ทำงาน เขาก็มาวันจันทร์นะจ๊ะ แล้วนี่ก็รถของเจ้าของกิจการนะจ๊ะ เขาก็มาเก็บงานจ้ะ ก็เหลือซิงค์ เอาซิงค์ใส่ แล้วก็มีบางส่วนที่จะใช้ไม้ติดด้วยจ้ะ นี่แหละจ้ะ เขาก็ทำอยู่ข้างหน้า คาดว่าวันนี้คงจะเสร็จแน่นอนจ้า และจะได้อาบน้ำสักทีหนึ่ง อาบน้ำไก่มาหลายวันแล้วจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวไปชมตอนที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเลยจ้า และแล้วห้องน้ำของเราก็เสร็จแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ใช้เวลา 6 วันจ้า แต่ตอนที่จะมาทำเขาบอกว่าใช้เวลาแค่ 5 วัน แต่งานมันมีอุปสรรคนิดนึงจ้ะ ก็เลยช้าไป 1 วัน ก็ไม่เป็นไรจ้ะ เขาก็ไม่คิดค่าแรงเพิ่มนะจ๊ะ เขาก็มาทำจนเสร็จแล้วก็กลับไปจ้า แล้วก็ที่อุ่น ที่อุ่น ผ้าเช็ดตัวก็ไม่เปลี่ยนนะจ๊ะ ก็เปลี่ยนซิงค์นี่แหละจ้ะซิงค์ เนี่ยจ้ะเปลี่ยนใหม่ แล้วก็เขาก็ทำตู้ใส่ด้วยจ้ะตู้ใส่ของด้วยก็สวยดีจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ ก็เปิดออกมาก็เป็นแบบนี้จ้ะแล้วก็ประตูของเขาก็ปิดเองจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ เขาจะปิดของเขาเองแบบนี้ เนี่ยจ้ะก็ดีไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนชักโครกนั้นก็ เหมือนกันจ้ะ เวลาเราเปิดขึ้นแบบนี้ แล้วก็เวลาเราปิดเขาก็ จะลงมาของเขาเองจ้ะอุ้ยขอโทษจ้ะ นี่จ้ะเขาก็จะลงมาของเขาเอง แบบนี้จ้ะ ก็ค่อยๆลงมา เนี่ยจ้ะ ปิดของเขาเอง ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งจ้ะเนี่ยจ้ะ สุดยอดแล้วก็ ตู้นี้ก็มีที่ใส่ของจ้ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นที่น้ำจ้ะเป็นน้ำที่เราจะ ชักโครกออกไปนะจ๊ะเนี่ยจะเป็นนี่ตุ่มของน้ำ น้ำก็อยู่ในนี้นะจ๊ะเขาก็ทำเข้าไปแบบนี้ ก็ดีมากๆเลยจ้ะ ส่วน ประตูนี้ก็เหมือนกันจ้ะเขาก็จะปิดของเขาเอง เนี่ยจ้ะปิดก็ดังเบาอยู่ ก็ไม่ค่อยดังนะจ๊ะ ก็กลับมาที่ซิงอีกครั้งหนึ่งจ้ะนี่ก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ กระจกเราก็เปลี่ยนใหม่จ้ะเนี่ยจ้ะ ก็ มีกระจกทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านข้างจ้ะด้านข้างก็มีสองข้างเลยจ้ะนี่ก็เป็นกระจก อีกข้างนี้ก็เป็นกระจกจ้ะ ก็ขนาดนี้ก็เป็น ส่วนตัวส้มแล้วก็ไม่ค่อย อันนี้ก็เป็นกระจกจ้ะเนี่ยจ้ะ ส่วนตัวส้มแล้วกระจกยังไงก็ได้จ้ะแต่ว่าพี่รอนเขาชอบแบบนี้ แบบใหญ่ๆเขาจะได้โกนหนวดของเขานะจ๊ะ ส่วนข้างในก็เป็นที่ใส่ของด้วยจ้ะแล้วก็ไฟก็มีไฟด้วยจ้ะไฟก็ใช้มือเนี่ยจ้ะเนี่ยจ้ะเขาก็ จะเปิดขึ้นมาเองแบบนี้ นี่แหละจ้ะก็มีไฟ อยู่รอบๆกระจกนะจ๊ะ ถ้าเราจะปิดเราก็เอามือไปเขาก็จะปิดเองจ้ะเนี่ยจ้ะเดี๋ยวส้มจะเปิด ให้ชมนะจ๊ะข้างในเป็นยังไง ส่วนข้างในนั้นก็เป็นกระจกด้วยจ้ะเนี่ยจ้ะก็เป็นกระจกอีกข้างใน ทั้งข้างในข้างนอกแล้วก็ด้านข้างจ้ะที่มีกระจก ส่วนนี้ก็เป็นที่ใส่ของนะจ๊ะก็เป็นชั้นแบบนี้ ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งจ้ะเพื่อนๆพ่อบ้านเขาชอบแบบนี้มากเลยจ้า ส่วนตัวส้มแล้วไม่มีกระจกแบบนี้ก็ไม่เป็นไรจ้ะ แต่พ่อบ้านเขาอยากได้แบบนี้นะจ๊ะ ก็ต้องตามใจเขา ส่วนก๊อกน้ำนี้เราก็เปลี่ยนจ้ะ ก็เอาอันเดียว เมื่อก่อนนี่มีสองอัน ซิงค์นี่เราก็เปลี่ยนจ้ะ เมื่อก่อนนี้มีก๊อกน้ำสองอันนะจ๊ะ อันนี้อันหนึ่งก็ทำขึ้นไปโยกขึ้นไปแบบนี้ ถ้าจะน้ำร้อนก็จะหันไปทางนี้ ถ้าน้ำเย็นก็หันมาทางนี้จ้ะเพื่อนๆ น้ำก็จะออกมาแบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็ดีมากๆเลยจ้า ก็ปิดก็แบบนี้ เดี๋ยวไปชมที่อาบน้ำกันเลยจ้า ส่วนที่อาบน้ำก็เป็นแบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ก็มีแก้วใส่แบบนี้ แล้วก็มีที่ใส่สบู่ด้วยเนี่ยจ้ะ แล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นก็ใหม่จ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็ดีมาก แล้วก็มีแก้วที่ปิดอีก ปิดแบบนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะ ปิดแบบนี้ ก็สูงอยู่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ยจ้ะ เวลาเราจะเข้าไปแล้วก็แบบนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะ แล้วก็กระเบื้องด้านข้างก็นี่ก็เปลี่ยนจ้ะ ส่วนนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนจ้ะ ก็คนละสี อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะจ๊ะ แต่อันนี้เปลี่ยนจ้ะ ก็กันน้ำได้ ส่วนไอ้ตัวข้างบนนี้ก็กันน้ำได้จ้ะ อันนี้ก็กันน้ำได้ ก็ดีไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ แล้วก็ท้ายที่สุดนี้ส้มก็หวังว่าเพื่อนๆ คงจะชอบห้องน้ำใหม่ของส้มเหมือนที่ส้มชอบนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามารับฟังและรับชมจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย love love ทุกๆคนจ้า บ๊ายบาย